ถ้าบอกว่าเพลงนี้แต่งให้เธอ เธอจะเชื่อไหม เพลงที่เขาโพสต์ ลงสตอรี่ลงโซเชียลมีเดียต่างๆหรือแคปชั่นที่เขาโพสต์ถึงพูดถึง เขาหมายถึงคุณหรือเปล่าก่อนฟังคำทำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมธาโร่ด้วยนะคะนี่เป็นการ random นะใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์แล้วทักมาจองคิวกันก่อนนะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะนะเพลงที่เขาโพสต์ที่เขาลงสตอรี่ที่เขาเอาไปประกอบน่ะนะมันหมายถึงคุณหรือเปล่าขอดูพลังงานหน่อยค่ะหมายถึงคุณหรือเปล่า ว้าว ดูจากพลังงานต้องบอกเลยเพลงที่เขาโพสต์นะแคปชั่นที่เขา พิมพ์มานะหรือว่าอะไรที่เขาโพสต์ช่วงเวลานี้หรือสตอรี่ที่เขาลงเพลงที่เขาใช้ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เขาเอาลงนะมีเกณฑ์เหลือเกินว่าสิ่งที่เขาพร่ำพันพรรณนานะพร่ำเพ้อพรรณนาต่างๆเนี่ยมีโอกาสว่าเขาหมายถึงคุณนะ ดูจากพลังงานต้องบอกเลยว่ามีเกณฑ์เหลือเกินว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาโพสต์เนี่ยมันน่าจะกำลังสื่อถึงคุณนะกำลังหมายถึงคุณเขาอาจจะกำลังคิดถึงคุณอยู่มากๆเลยนะมีความรู้สึกคิดถึงคุณเป็นห่วงเป็นใยนะแคร์ความรู้สึกคุณนะแล้วก็อยากจะสื่อสารอยากจะส่งสารอยากจะส่งผ่านความรู้สึกดีๆความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยความรู้สึก เอ่อ คลั่งรักคลั่งไคล้หรือห่วงใยนะหรืออยากจะสื่อสารความในใจให้กับคุณนั่นเองนะดูจากพลังงานเพลงทุกเพลงนะที่เขาใช้เพลงทุกเพลงที่เขาโพสต์หรือแม้กระทั่งแคปชั่นหรือว่า เอ่อท่อนเพลงเนาะที่เขาโพสต์เนี่ยมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาหมายถึงคุณนั่นแหละค่ะ นะ หมายถึงคุณนั่นแหละนะหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดเขาร้องร้องเพลงหรืออะไรต่างๆเพ้อเพ้อออกมาเนี่ยก็ต้องบอกเลยเขาอาจจะกำลังสื่อสารอยากจะบอกกับคุณให้คุณรู้ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ เป็นไปได้เหลือเกินว่าคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นี่คือพลังงานของคุณนะและแน่นอนว่าสิ่งที่คุณเพิ่งเจอเพิ่งเห็นเขาโพสต์ไปนะเพลงหรือบทเพลงอะไรก็แล้วแต่ท่อนแคปชั่นอะไรที่เขาเพ้อๆน่ะ หมายถึงคุณนั่นแหละค่ะนะเออใครรับคำนายอย่าลืมพิมพ์รับคำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณ